กรุพระเครื่องเมืองคนแก่งศิลาแลงใหญ่กล้วยไข่หวานบ่อน้ำมันลานกระบือ เลื่องลือมรดกโลก กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมพระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่มีลายกนกนะครับกรุฤาษีมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับที่มีความสะสวยงดงาม อีกองค์หนึ่งครับท่านผู้ชมนะครับที่ว่า คราบกรุคราบอะไรยังฝังติดองค์ท่านนะครับมากมายนะครับผมไม่ได้ล้างออกนะครับองค์นี้ได้มาจากเพื่อน เมื่อสามปีที่แล้วก็เลยว่าปล่อยไว้แบบนี้นะครับแต่ก็ตอนสะสม ศึกษาใหม่ๆก็ยังเอามีมีเอาสำลีไปเช็ดด้านหน้าขององค์ท่านนิดหน่อยนะครับนี่ครับเห็นที่เห็นเลื่อมๆมันๆเนี่ยครับผมได้นำสำลีไปเช็ดมาตอนเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับนี่ให้ดูกันใกล้ๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขยับนิดนะครับนี่ครับ นี่มีความเหี่ยวย่นนะครับมีความเหี่ยวในเนื้อนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ นี่ ผมก็ เอามาศึกษาใหม่ๆนั้นก็กำลังอยากจะรู้อยากรู้อยากเห็นนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนื้อองค์น่าจะแก่ว่านครับท่านผู้ชมนะครับมีความ ผุกร่อนง่ายนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ มีความ ผุกร่อนได้ง่ายๆแต่ว่าคราบกรุคราบอะไรก็ยังติดฝังแน่นนะครับคราบดินนะครับ นี่ครับก็ยังมีบินในกรุบ้างก็มีนะครับเห็นครับ นี่ครับ เนื้อของท่านจะออกอ่า ขาวๆนวลๆเหลืองๆนะครับนี่ครับ ขยับไปนิดครับ นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อยากจะส่งให้ดูกันใกล้ๆครับท่านผู้ชมนะครับให้ดูกันเห็นกันใกล้ๆเลยนะครับนี่ครับ กล้องได้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ดูซอกแขนของท่านลึกเห็นไหมครับ โบเล็บช้างมองไม่เห็นเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ล้างไม่ได้ล้างคราบดินคราบกรุออกนะครับ คราบลาคราบอะไรก็ยัง มีฝังเนี่ยติดองค์ท่านมานะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ยตามหน้าเนี่ยผมเอาสำลีไปเช็ดตอนแรกๆนะครับเนี่ย แข็งเลยครับนี่ครับสามปีแล้วก็ผมไม่ได้เอาออกจากกรอบนะครับสามปีแล้วนะครับองค์นี้นะครับ ได้มาจากเพื่อนสามปีนะครับก็เลย เช็ดศึกษานะครับได้มาสามองค์นะครับอีกสององค์นั้นก็จะล้างหน่อยนะครับแต่องค์นี้ไม่ไม่ได้ล้างนะครับ เนี่ยจะเห็นแร่ดอกมะขามตรงนี้ครับนี่ครับแดงๆตรงนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ ทีแรกมาเดิมๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมได้เช็ดบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่มีคราบกูคราบอะไรนะครับ นี่คราบดินนะครับคราบ ลาดำๆนะครับนี่ครับ ที่ติดองค์ท่านมานะครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นเกล็ดๆเป็นอย่างนี้ครับหลุดล่อนบ้างก็มีนะครับนี่ครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นหลุมนะครับนี่มีคราบดิน คราบกุหรืออะไรฝังติดอยู่นะครับขยื่นได้ครับเนี่ย ความหดตัวแล้วขยื่นไปแล้วนะครับนี่ครับ นี่ มีความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมนะครับเห็นไหมครับ ให้ดูกัน ใกล้ๆนะครับนี่จะเจาะ ทีก็มัวบ้างอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชม กล้องชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะเนาะ นี่ครับ นี่ สวยงดงามนะครับ นี่พยายามจะให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเจาะกันใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม ไม่มีแอบแฝงครับไม่มีแอบแฝงนะครับให้ดูกันใกล้ๆนะครับ ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ องค์นี้เนื้อจะออกเหลืองๆนะครับ จะแก่ว่านนะครับผมว่านะครับองค์นี้นะครับนะครับเนื้อท่านจะ ออก นุ่มๆนวลๆหน่อยนะครับไม่ค่อย ไม่แข็งแกร่งนะครับ นี่เห็นแร่ดอกมะขามนะครับเนี่ย ถ้าล้างออกมาเนี่ยก็จะนวลกว่านี้นะครับจะเห็นคมชัดกว่านี้นะครับก็ผมก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ให้ท่านอยู่สภาพเดิมๆนะครับคงเดิมนะครับ นี่ครับ นี่ใต้ฐานของท่านนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นยังไงก็สุดแล้วแต่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ชื่นชอบก็ช่วยกันนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็ได้ศึกษามาพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะครับถึงว่า ไม่เก่งมากแต่ก็พอดูได้นะครับสามปีกว่านะครับได้ ท่านอาจารย์บ้างสั่งสอนบ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับโดยไม่มีเจตนาที่ร้ายนะครับ เจตนาหวังดีกับท่านผู้ชมนะครับนะครับเผื่อท่านไปเจอเจอที่ไหนก็ จะได้เก็บรักษาไว้นะครับบูชานะครับ พุทธคุณท่านเปี่ยมล้นนะครับนะครับพุทธคุณท่านเปี่ยมล้นนะครับนะครับให้ ท่านไว้เก็บไว้ครอบครองกันนะครับ นี่ สวยนะครับสวยนะครับนี่องค์นี้สวยงามนะครับสวยแบบธรรมชาติครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับก็วันนี้ก็สมควรนะครับแก่เวลาเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ฝากองค์นี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับกุฤาษีนะครับนะครับที่มีสภาพ ความเหี่ยวในเนื้อนะครับความเหี่ยวนะความเหี่ยวย่นในเนื้อครับเนี่ย นี่ นี่ให้ดูกันนะครับ ให้เวลาอีกหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ เผอิญ ลูกสาวได้ตั้งเวลาไว้นะประมาณสักหกนาทีกว่านะครับเนี่ย ก็ได้ ตั้งเวลาไว้นะครับ ก็ ให้ท่านได้ชมกันพอประมาณนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ช่วยกัน ถูกใจแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็ผมก็จะมีพระซุ้มกอหลายๆองค์นะ มาลงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอองค์พระซุ้มกอนะจงปักรักษาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญให้ร่ำให้รวย อย่าเจ็บและก็อย่าจนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่นะครับ องค์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้โชคดีโชคดีนะครับ สวัสดีนะครับ